สวัสดีครับสาระครับผมมื้อนี้ มาเบิ่งนกครับผม ออกมาตากแดดเพราะว่าบด ว่าแต่แดดบ่แดดครับผมขี้ฟ้าบังเบิดตลอด หนาวสั่นยิ่งนกอยู่ถึงน้ำ ก็เลยพอดีจะได้โอกาสเปลี่ยนน้ำล้างบ่ทันได้ล้างนะครับเด้อ เอาน้ำฉีดใส่นกก่อน นี่แหละครับผม ตัวนี้สองตัว อยู่ในกรงกรงห้องดีเลยครับ แต่ว่าอยู่ในพะเนียดเป็นบ่ห้องนี่เนี่ย เอ่ออาจารย์ท่านใด มีความคิดจังใดบอกผมหน่อยเด้อครับ ผมว่า สิปล่อยมันไหมครับ เพราะว่ามัน เขาพะเนียดมา สี่หามือกับบ่ห้องครับกับบ่ขันครับ เนี่ย อันนี้อ่างนะครับมีอ่างสองสามค่ำครับ สองกุ๊กคือกันล่ะ สองกุ๊ก เต็มครับมีสองกุ๊กเต็มเลยบ่มี แกมบ่มีเลยนะครับบ่มีขาดครับผม นี่ก็สองกุ๊กเต็มเหมือนกัน แต่ว่าบ่มีอ่างตัวเนี้ย ครับผม เออตัวต่อไปนี่นะครับ ขาเหลืองนี่ก็ของอาจารย์ดินเนาะครับเนาะ ที่ว่ามือนั้น ขันคู่ใส่ นกปลาเสือเก่งเก่งตัวนี้เก่ง ครับผม ตัวนี้ก็ กำลังเริ่ม ขันนะครับเสียงหน่อย ครับผม ถือน้ำเข้าไปยิงบ่เป็นยังไงบ่บินดีหลาย ครับผม ตัวนี้ เป็นคือบ่สบายจังไดบ่ คือถือน้ำหลายผดบ่ ครับผม อันนี้ก็ของอาจารย์ดินเหมือนกันครับ ใส่น้ำหลายบ่จักคือ เล่นน้ำข้าวโพดตัวนี้ นี่อีกตัวหนึ่งครับผม ขันคือกันครับกำลังขัน ครับผม เดี๋ยวสิเปลี่ยน ถ้วยน้ำถ้วยอาหารใหม่ครับผม นี่แหละครับ เบิ่งเอากระจัดจานเลยครับผม บ่มีตื่นบาดนี่ถือกน้ำเด้ เว้ายากหลายสีเทรดแล้ว นี่ ไอ้ด่างครับด่างได้หนึ่งแต้ม ลุกขึ้นมา จะบินจะบิน นี่ตัวนี้แหละครับ คือขนาด การดูครับว่าเขาประเนียดครับผม เอาแค่นี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ถ้วยเขาถ้วยน้ำเพิ่นก่อน ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชม ที่ติดตามที่ ทุกๆท่านเนาะครับเนาะ สุผู้สุคนทั้งนอกทั้งไกล ครับผมสวัสดีครับ